การแยกพหุนามดีกรีสองนะคะ มาเริ่มกันที่หัวข้อที่สอง หัวข้อที่สองนี้เราจะแยกพหุนามดีกรีสองที่อยู่ในรูปแบบของ ax กำลังสองบวก bx บวก c นะคะ โดยที่ a เนี่ยของเราเป็นหนึ่ง ดังนั้นพจน์ที่ได้นะคะก็จะเป็น x กำลังสอง เพราะว่าหนึ่งอยู่หน้า x กำลังสองก็จะเป็น x กำลังสองใช่ไหมคะ บวก bx บวก c x กำลังสอง เช่น เช่นอะไรบ้าง เช่น b เนี่ยเป็นจำนวนเต็มลบเต็มบวกหรือเต็มศูนย์ก็ได้นะคะอ่ะครูยกตัวอย่างเป็น b เป็นห้าแล้วกันนะคะ x กำลังสองบวก ห้าเอ็กซ์ บวก สี่ แบบนี้นะคะ ก็คือหัวข้อที่สองคือหน้า x กำลังสองจะเป็นหนึ่งนั่นเอง ก่อนอื่นก่อนที่จะมาเรียนแยกตัวประกอบนะคะของพหุนามดีกรีสองเราต้องมาฝึกหาตัวเลขก่อน ซึ่งสำคัญมากๆนะคะ หาตัวเลขสองตัวเลขที่คูณกันได้ตัวหลังแล้วบวกกันได้ตัวกลางนะก็คือตรงนี้มันจะอยู่ bx นะคะบวก c ส่วน x กำลังสองเนี่ยเป็นหนึ่งเราไม่ต้องหาอยู่แล้วนะคะเนี่ยคูณกันได้ตัวหลังแล้วบวกกันได้ตัวกลางนะคะ อย่างแปดสิบสี่เนี่ยมันมีเจ็ดคูณสิบสองนะคะได้แปดสิบสี่แล้วเมื่อเรานำเลขเดียวกันเลยเอามาบวกกันเปลี่ยนจากเครื่องหมายคูณเป็นเครื่องหมายบวกนำเจ็ดมาบวกกับสิบสองก็ได้สิบเก้าดังนั้นเลขนี้ใช้ได้นะคะในการแยกตัวประกอบโดยที่ a ของเราเป็นหนึ่งอีกสักจำนวนหนึ่งนะคะก็คือลบหนึ่งร้อยสี่สิบสาม ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสามเนี่ยยังไม่ต้องนึกถึงจำนวนเต็มลบ หาจำนวนเต็มบวกที่บวกกันก่อนได้ลบได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามซึ่งมีเลขสิบสามคูณกับสิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยสี่สิบสามใช่ไหมคะสองตัวนี้ต้องบวกกันแล้วได้สองด้วยนะคะต้องบวกกันแล้วได้สองดังนั้นเอาสิบสามมาบวกกับสิบเอ็ดมันไม่ได้สองแน่นอนนะคะต้องเอาสิบสามบวกกับลบสิบเอ็ดใช่ไหมคะหรือสิบสามลบสิบเอ็ดได้สองดังนั้นเลขที่เป็นที่เป็นลบก็คืออยู่ที่สิบเอ็ดนั่นเองนะคะก็จะเป็นสิบสามคูณลบสิบเอ็ดก็ได้ลบหนึ่งร้อยสี่สิบสามเพราะว่าการคูณนะคะการคูณเครื่องหมายต่างการคูณกันเป็นลบนะคะหาสองจำนวนนะคะหาเลขสองจำนวนที่มาคูณกันแล้วได้แปดอ่ะเบสิกเลยก็คือสี่คูณสองได้แปดซึ่งสี่คูณสองเนี้ยมันต้องมาบวกกันแล้วได้ลบหกด้วยสองจำนวนการที่เราสองจำนวนบวกกันแล้วจะได้จำนวนที่ติดลบนั้นมันต้องเป็นลบทั้งคู่คือลบสี่บวกกับลบสองถึงจะได้ลบหกดังนั้นการคูณลบสี่คูณกับลบสองเครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวกโอเคดังนั้นเลขที่ใช้ได้คือลบสี่กับสองลบสองนั่นเองนะคะอันนี้ไปฝึกเพิ่มเติมนะอ่ะมาทำการแยกตัวประกอบ พหุนามดีกรีสองนะคะ เราจะทำการแยกเป็นสองวงเล็บ ใช้ความรู้เมื่อกี้เลยนะคะ ต้องหาตัวเลขที่บวกกันแล้วได้พจน์หลังบวกกันแล้วได้พจน์กลาง อย่างห้าสิบหกนี้ ห้าสิบหกนี้ มีแปดคูณเจ็ดใช่ไหมแปดคูณเจ็ดได้ห้าสิบหกแล้วเราลองเอามาแปดมาบวกเจ็ดก็ได้สิบห้าดังนั้นเลขแปดกับเลขเจ็ดใช้ได้นะคะ เลขแปดกับเลขเจ็ดใช้ได้ แต่จะแยกยังไง มาดูที่ตัวหน้านะคะ x กำลังสองนะคะ ก็จะแยกเป็นวงเล็บหน้าเป็น x กำลังหนึ่งวงเล็บหลังก็ x กำลังหนึ่งนะคะ แล้วเอาเลขสองตัวนี้ไปใส่ในวงเล็บหน้าและวงเล็บหลัง แปดมันเป็นจำนวนเต็มบวก เราก็เขียนไปเลย x บวกแปดนะคะ เจ็ดก็เป็นจำนวนเต็มบวก ก็เขียนไปเลยว่า x บวกเจ็ด ดังนั้น x กำลังสองบวก สิบห้า x บวก ห้าสิบหก สามารถแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองได้ เป็นสองวงเล็บคือ x บวกแปดคูณอยู่กับ x บวกเจ็ดนั่นเอง ข้อสอง ก็ทำการแยกเป็นสองวงเล็บเหมือนกัน เหมือนเดิมเลยค่ะ x กำลังสองอ่ะ เอาไว้วงเล็บหน้าตัวหนึ่งวงเล็บหลังตัวหนึ่งนะคะ พจน์หลังหาเลขที่คูณกันแล้วได้สามสิบบวกกันแล้วได้สิบเอ็ด นั่นก็คือหกคูณห้าใช่ไหมคะหกคูณห้าได้สามสิบ ซึ่งเอาหกมาบวกห้าก็ได้สิบเอ็ด แต่สิ่งที่เราอยากได้คือลบสิบเอ็ดไม่ใช่บวกสิบเอ็ด ดังนั้นสองจำนวนบวกกันแล้วได้จำนวนที่ติดลบ มันต้องเป็นลบทั้งคู่ นั่นคือลบหกบวกกับลบห้าได้ลบสิบเอ็ด แล้วเราย้อนกลับไปนิดนึง เอาลบหกมาคูณกับลบห้าได้สามสิบไหม ได้นะคะ เพราะว่าลบคูณลบได้บวกนะคะ เครื่องหมายเหมือนกันคูณกันได้บวกนั่นเอง อ่ะทำการแยกตัวประกอบเลย ก็เอาลบหกตัวนี้ไปเขียนไว้วงเล็บหนึ่งนะคะ ลบห้าไปเขียนไว้วงเล็บหนึ่ง จะสลับกันก็ได้นะคะ เพราะว่าผลคูณมีสมบัติสลับที่อยู่แล้วนะคะ ดังนั้น x กำลังสองลบสิบเอ็ด x บวกสามสิบ สามารถแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองได้ สองวงเล็บคือ x ลบหก แล้วก็ x ลบห้า นั่นเอง อ่ะ ข้อสาม ข้อสามเหมือนเดิม คูณกันแล้วได้เจ็ดสิบสอง คูณกันแล้วได้เจ็ดสิบสอง เก้าคูณแปด เก้าคูณแปดได้เจ็ดสิบสอง แต่มันเป็นลบใช่ไหม ดังนั้นต้องมีเป็นลบจำนวนหนึ่ง ไม่ลบเก้าก็ลบแปด แต่เรามาดูกัน มันต้องบวกกันแล้วได้ลบหนึ่ง ดังนั้น สองจำนวนบวกกันแล้วติดลบ ต้องเลขที่มากกว่าติดลบใช่ไหมคะ ลบเก้าบวกกับบวกลบเก้าบวกกับแปดได้ลบหนึ่งซึ่งย้อนกลับไปว่าเป็นลบเก้าคูณกับแปดได้ลบเจ็ดสิบสองดังนั้นสองเลขนี้ใช้ได้นะคะอ่ะแยกเป็นสองวงเล็บ x กำลังสองอ่ะแยกไปเลย x ตัวหนึ่ง x ตัวหนึ่งลบเก้าก็เขียนเลยค่ะลบเก้า แปดมันเป็นจำนวนเต็มบวกก็เขียนว่าบวกแปดดังนั้น x กำลังสองลบ x ลบเจ็ดสิบสองสามารถแยกเป็นสองวงเล็บคือ x ลบเก้าแล้วก็ x บวกแปดนั่นเองต่อไปหัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามนี้ a a ของเราเนี่ย ไม่เท่ากับหนึ่งแล้ว a ของเราไม่เท่ากับศูนย์และไม่เท่ากับหนึ่งแล้วจะเป็นอาจจะเป็นจำนวนเต็มลบหรือเป็นจำนวนเต็มบวกก็ได้นะคะ ax กำลังสองบวก bx บวก c เนี่ย a ของเราไม่เท่ากับศูนย์ไม่เท่ากับหนึ่งดังนั้นพจน์หน้านี้หน้า x กำลังสองต้องเป็นตัวเลขแล้วนะอาจจะเป็นลบสอง x กำลังสองบวก สี่ x บวกห้าหรือ สี่ x กำลังสองบวก เจ็ด x บวกสี่ก็ได้เห็นไหมหน้า x กำลังสองจะไม่จะมีตัวเลขอยู่แล้วนะคะ ก็คืออาจจะเป็นลบหรือเป็นบวกก็ได้นะคะ ก็แยกเป็นสองวงเล็บเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงแยกเป็นสองวงเล็บ แต่เราไม่สามารถเขียน x วงเล็บหนึ่ง x อีกวงเล็บหนึ่งได้แล้วเพราะว่าหน้า x ของเรามันเป็นตัวเลขแล้วเห็นไหมมันไม่ใช่เท่ากับศูนย์หรือหนึ่งมันเป็นจำนวนเต็มบวกสาม ขั้นตอนนะคะขั้นตอนการทำเหมือนเดิมมาดูที่พจน์หลังก่อนพจน์หลังหาตัวเลขที่คูณกันแล้วได้พจน์หลังสี่นึกออกก็คือสองคูณสองเนาะสองคูณสองได้สี่ แล้วมาดูพจน์หน้าสุดเลยพจน์หน้าของเราดูที่ตัวเลขนะคะดูที่สัมประสิทธิ์ หน้าตัวแปรนะสัมประสิทธิ์ของเราเป็นสามนะคะสาม เกิดจากสามคูณหนึ่ง อ่า แล้วมันจะเกี่ยวข้องกับพจน์กลางยังไงอันนักเรียนดูดีๆนะ เราต้องเอาสองพจน์นี้มาคูณกันแล้วบวกกันได้พจน์กลางถึงจะเป็นตัวเลขนี้ถึงจะใช้ได้โอเคไหม นะคะ อ่ะลองดูอาจจะทำครั้งแรกแล้วไม่สำเร็จต้องเปลี่ยนตัวเลขไปเรื่อยๆก็ได้นะคะอย่าเพิ่งท้อนะคะ อ่าตัวนี้คูณกันวิธีการคูณนะคูณแบบผีเสื้อเลยหนึ่งคูณสองได้สองอ่า แล้วก็จับ สามมาคูณสองได้หกอ้าวบวกกันได้แปดพอดีเลยเห็นไหมดังนั้นเลขเหล่านี้ใช้ได้แล้ววิธีการเขียนแยกเป็นสองเล็บทำไงล่ะ นะคะวิธีการก็คือ จับตัวนี้นะคะอยู่ วงเล็บหน้า โอเคไหม แล้วจับ ปีกผีเสื้อด้านล่างเนี่ยอยู่วงเล็บหลัง นะคะอยู่วงเล็บหลังอ่ะมาดู ด้านบน สาม กับ สอง ใช่ไหมมันต้องอยู่วงเล็บหน้าแต่ สาม มันอยู่ในสถานะเป็นสัมประสิทธิ์ หน้าตัวแปร x ดังนั้นตอนแยกออกมาก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ เห็นไหมมันอยู่ตรงฝั่ง x นะส่วน สอง มันอยู่ในรูปแบบของ c ใช่ไหมคะเป็นจำนวนเต็มใดๆนะคะสองมันไม่มีเครื่องหมายลบแสดงว่ามันเป็นบวกจะได้ สาม เอ็กซ์ บวก สอง นั่นเองแยกเป็นหนึ่งวงเล็บได้วงเล็บหนึ่งแล้วนะวงเล็บหลังอ่าปีกผีเสื้อข้างล่างเลย หนึ่งมันอยู่ใน อยู่ในหลักของ x ใช่ไหมหนึ่งอยู่ในหลักของ x ก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แต่ว่าเราไม่เขียนหนึ่งโอเคไหมจะเป็น x อย่างเดียว หนึ่ง เอ็กซ์ ก็คือ x นะคะ สองมันเป็นบวกก็คือ x บวกสองดังนั้น สาม เอ็กซ์ กำลังสองบวก แปด เอ็กซ์ บวกสี่สามารถแยกนะคะเป็นวงเล็บสองวงเล็บได้ สาม เอ็กซ์ บวกสองคูณอยู่กับ x บวกสองนั่นเอง นะคะ ตัวอย่างที่สองเหมือนเดิมเลยทำเป็นปีกผีเสื้อเหมือนเดิมสิบสองหาเลขที่คูณกันแล้วได้สิบสองอ่า สี่คูณสามได้สิบสอง สามก็ง่ายๆเลยสามคูณหนึ่งอ่าแล้วก็ทำปีกผีเสื้อ นะคะคูณไขว้ไปปุ๊บ หนึ่งคูณสี่ได้สี่นะคะ สามคูณสามได้เก้าแล้วบวกกันแล้วได้สิบสาม อ่าได้สิบสามแต่สิ่งที่เราอยากได้ก็คือลบสิบสามดังนั้นจำนวนสองจำนวนที่บวกกันแล้วได้จำนวนที่ติดลบมันต้องเป็นลบทั้งคู่นึกออกไหม พอเป็นลบทั้งคู่ปุ๊บตัวนี้คูณกันได้ลบตัวใดตัวหนึ่งต้องเป็นลบ ครูแนะนำให้นำหลักนี้ให้เป็นลบนะคะแต่อาจจะไม่เสมอไปนะนักเรียนต้องลองทำนะคะสามคูณกับลบสามได้ลบเก้านะคะหนึ่งคูณกับลบสี่ ได้ลบสี่เห็นไหมคะพอกลับเข้าไปคูณแล้วก็ได้เหมือนเดิมแล้วบวกกันแล้วก็ได้ลบสิบสามดังนั้นเลขชุดนี้ใช้ได้นะคะเลขชุดนี้ใช้ได้ อ่ะแยกเป็นสองวงเล็บนะคะ ปีกผีเสื้อด้านบนปึ๊บสามอยู่ในหลักของ x ใช่ไหมก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ สี่ สี่ข้างหน้ามันเป็นลบก็แสดงว่าเป็น สาม เอ็กซ์ ลบสี่นั่นเอง ปีกผีเสื้อด้านล่างก็แยกเป็นวงเล็บหลังนะคะหนึ่งอยู่ในหลักของ x ก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ เราจะไม่เขียนหนึ่งนะคะเราจะเขียน x อย่างเดียวนะคะ ลบสามอ่ะ x ลบสามดังนั้น x กับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ สิบสาม เอ็กซ์ บวก สิบสอง สามารถแยกเป็นสองวงเล็บคือ สาม เอ็กซ์ ลบสี่ คูณอยู่กับ x ลบสาม นั่นเอง โอเคเนาะ ตัวนี้ a ของเราจะไม่เท่ากับหนึ่งหรือเท่ากับศูนย์จะมีตัวเลขอาจจะเป็นตัวเลขลบหรือบวกก็ได้นะคะมีวิธีการดังนี้นะคะ ต่อไป หัวข้อที่สาม หัวข้อที่สามนี้ก็คือเป็นเรื่องของกำลังสองสมบูรณ์ เรื่องของกำลังสองสมบูรณ์จะมีสูตรเข้ามาด้วยนะคะ นั่นคือถ้าเราเห็นหน้าบวกหลังกำลังสองก็ท่องไปเลย หน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ถ้ามันเป็นลบก็จะเปลี่ยน มันก็จะเหมือนกันนะคะ แต่เปลี่ยนเครื่องหมายตรงนี้เป็นลบก็เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองนั่นเอง ตอนนี้โจทย์ของครูตัวเนี้ยมันอยู่ตรงด้านหลังนะคะ สิบ เอ็กซ์ ลบสามทั้งหมดกำลังสองมันคือด้านล่างตัวนี้สูตรด้านล่างหน้าลบหลังกำลังสอง ต้องกระจายนะคะ กระจาย กระจายในวงเล็บนะคะ โดยใช้กำลังสองสมบูรณ์ให้เป็นพจน์หน้านี้นะคะ ก่อนอื่นนักเรียนต้องดูก่อนว่าตามสูตรเนี่ยตัวไหนเป็นหน้าตัวไหนเป็นหลัง เขาบอกว่าหน้าลบหลังกำลังสอง หน้าลบหลังมันต้องอยู่ภายใต้กำลังสอง เห็นไหม ตัว สิบ เอ็กซ์ ลบสาม มันอยู่ภายใต้กำลังสอง ดังนั้น สิบ เอ็กซ์ มันคือตัว มันคือหน้านะคะ สาม มันคือหลัง เราก็ท่องตามสูตรเลยค่ะก่อนนะคะ หน้ากำลังสองมันเป็นลบใช่ไหม ใช้สูตรล่างนะคะ หน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ทำไมพจน์หลังมันเป็นบวก ในเมื่อ จำนวนที่ติดลบนะคะ ยกกำลังสองจะได้บวกเสมอนะคะ มันพจน์หลังก็เลยเป็นบวกนะคะ เอาหน้ากำลังสอง หน้าของเราเป็น สิบ เอ็กซ์ ใช่ไหม ก็จะเป็น สิบ เอ็กซ์ กำลังสอง คูณ สอง คูณหน้า หน้าคือ สิบ เอ็กซ์ หลังคือ สาม บวกด้วยหลังกำลังสองคือ สาม กำลังสองนั่นเอง สิบ เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองต้องกระจายกำลังสองไปทั้งสัมประสิทธิ์และตัวแปรตามสมบัติเลขยกกำลังนะคะ สิบ กำลังสองได้หนึ่งร้อยนะคะ x กำลังสองได้ x กำลังสอง ส่วนตัวนี้ เหมือนกันคูณเอกนามเลยนะคะ ตัวเลขคูณตัวเลข ตัวแปรคูณตัวแปร ตัวเลขมีอะไรบ้าง มีสอง มีสิบ แล้วก็มีสาม จับมาคูณกัน สองคูณสิบได้ยี่สิบ ยี่สิบคูณสามได้หกสิบนะคะ x ไม่มีคูณอะไรก็เขียนแปะไปเลย หกสิบคูณ x ก็ได้ หกสิบ เอ็กซ์ เนาะ บวกกับ สามกำลังสองได้ เก้า ดังนั้น สิบ เอ็กซ์ ลบสาม กับทั้งหมดกำลังสองเนี่ยสามารถกระจายออกมาแล้วได้ หนึ่งร้อย x กำลังสองลบ หกสิบ เอ็กซ์ บวกเก้า นั่นเอง ต่อมา ข้อต่อไปนะคะ ลบ สิบ เอ็กซ์ บวก สาม ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่า เชื่อมด้วยบวกใช้สูตรบนนะคะ ก็คือหน้ากำลังสองบวก สอง หน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสอง หน้าต้องอยู่ภายใต้กำลังสองใช่ไหมคะ หน้าและหลัง ดังนั้นตรงนี้ลบ สิบ เอ็กซ์ บวก สาม มันอยู่ภายใต้กำลังสอง ตัวหน้าของเราจึงเป็น ลบ สิบ เอ็กซ์ ตัวหลังของเราจึงเป็น สาม อ่าท่องสูตรแล้วเขียนตามเลย ขอโทษนะ ตัวหลังอ่ะหลังเป็นสามนะคะหน้าเป็นลบสิบ x หน้ากำลังสองก็คือลบสิบ x ทั้งหมดกำลังสองบวก สองการคูณครูเขียนวงเล็บนะคะ อ่าสัญลักษณ์การคูณเนาะมีหลายรูปแบบนะคะ หน้าหน้าคือลบ สิบ x ใช่ไหมคะหลังคือสามบวกด้วยหลังกำลังสอง สามกำลังสองนะคะ เหมือนเดิมกระจายกำลังเข้าไปลบสิบกำลังสองเครื่องหมายลบยกกำลังสองใช่ไหมคะ อ่ายกกำลังเลขคู่นะจำนวนที่ติดลบยกกำลังเลขคู่จะเป็นบวกนะคะ x กำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกด้วย เหมือนเดิมค่ะตัวเลขคูณตัวเลขนะคะตัวแปรคูณตัวแปร ลบสองลบสิบลบสามจับมาคูณกันซะสองคูณกับลบสิบได้ลบยี่สิบลบยี่สิบคูณสามได้ลบหกสิบลบหกสิบคูณ x ได้ลบหกสิบ x บวกด้วยสามกำลังสองได้เก้า อ่ะ อันนี้คือตัวอย่างที่มันอยู่ในรูปแบบกำลังสองแล้วกระจายเป็น นะคะกระจายเป็นพหุนามดีกรีสองแบบนี้นะคะ ต่อไป เราอยู่ในแบบตัวหน้าเลยนะคะแล้วให้มันอยู่ในรูปแบบของวงเล็บหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสองหรือหน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสอง เราจะมาดูว่ามันเป็นหน้าบวกหลังหรือหน้าลบหลังคือ เทียบกันเลยนะคะ ตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายลบ ข้างหลังเป็นเครื่องหมายบวกใช่ไหม สูตรล่าง ตัวตัวหน้าตัวพจน์กลางมันเป็นเครื่องหมายลบพจน์หลังเป็นเครื่องหมายบวกดังนั้นใช้สูตรล่างนะคะ สูตรล่างก็คือหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวก หลังกำลังสองอ่ะขออนุญาตเขียนไว้ด้านบน หน้ากำลังสองลบสอง หน้าหลังอาจจะใส่วงเล็บทำไมเนาะ อ่าหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกด้วยหลังกำลังสองเราก็ต้องมาดูนะคะว่าตัวไหนเป็นหน้าตัวไหนเป็นหลังเพื่อจะได้ เท่ากับนะคะ หน้าลบหลังกำลังสองเนี่ยวงเล็บที่เราต้องได้คือมีจำนวนหนึ่งลบด้วยจำนวนหนึ่งแล้วทั้งหมดกำลังสอง เราต้องมาแกะรอยว่าตัวไหนคือตัวหน้าตัวไหนคือตัวหลังโอเคไหมโดยพิจารณานะคะจากพจน์หน้าและพจน์หลังเราจะไม่พิจารณาพจน์กลางนะถามว่าพจน์กลางพิจารณาได้ไหมได้แต่มันต้องคูณหลายตัวนะคะดังนั้น เอาให้ง่ายเราที่สุดนะคะพจน์พิจารณาพจน์หน้าและพจน์หลังเพื่อหาตัวหน้าและตัวหลังโอเคไหม ตัวหน้ามันต้องอยู่ มันต้องอยู่ในรูปแบบของหน้ากำลังสองใช่ไหมมันต้องอยู่ภายใต้กำลังสองแบบนี้เลย สิบหกนะคะสิบหก สิบหกมันมีเลข ใดที่ยกกำลังสองแล้วได้สิบหกคะ มีเลขอะไรเอ่ย สี่คูณสี่ได้สิบหกใช่ไหมสี่คูณสี่ตามความหมายเลขยกกำลังสี่คูณกันสองตัวก็คือสี่กำลังสอง นั่นเอง อ่ะ x กำลังสองอยู่ในรูปแบบกำลังสองอยู่แล้วนะคะ ปึ๊บตัวนี้แล้วให้มันอยู่ภายใต้กำลังสอง ตามสมบัติเลขยกกำลังถ้ามีเลขชี้กำลังเดียวกันสามารถดึงออกไปไว้นอกวงเล็บได้เป็น สี่เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองโอเคไหมต่อไป สี่สิบเก้านะคะสองจำนวนที่คูณกันได้สี่สิบเก้าคือเจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณเจ็ด เจ็ดคูณกันสองตัวก็คือเจ็ดกำลังสองนั่นเองอ่ามันอยู่ภายใต้กำลังสองแล้ว เราก็จะได้ตัวหน้าของเรานะคะเป็น เป็น สี่เอ็กซ์ นะคะและตัวหลังของเราเป็น เจ็ดนั่นเองอ่าตัวหน้าเป็น สี่เอ็กซ์ ตัวหลังเป็นเจ็ดดังนั้น สิบหก เอ็กซ์ กำลังสองลบ ห้าสิบหก เอ็กซ์ บวกด้วย สี่สิบเก้า จะได้เท่ากับ สี่เอ็กซ์ ลบ เจ็ด ทั้งหมดกำลังสอง โอเคเนาะทำย้อนกลับนะคะอันนี้ นะ ต่อไป ต่อไปนะคะ สี่เอ็กซ์ กำลังสองบวก ยี่สิบเอ็กซ์ บวกด้วย ยี่สิบห้า นะคะโอ้โหครูเขียนไว้สลิมเลยนะคะมันก็จะได้ตัวบนใช่ไหมตัวนี้ก็จะเป็นหน้ากำลังสองบวกสองหน้าหลังบวกด้วยหลังกำลังสองก็จะเป็นสูตรบนใช่ไหมคะเราก็ต้องได้เท่ากับหน้าบวกหลังทั้งหมดกำลังสอง อ่ามาแกะรอยกันเหมือนเดิมว่าตัวหน้าคืออะไรตัวหลังคืออะไร มาดูทีละตัว สัมประสิทธิ์ตัวหน้าคือสี่ สี่ สองจำนวนที่คูณกันแล้วได้สี่ก็คือสองคูณสอง สองคูณกันสองตัวคือสองกำลังสอง แล้วก็ x กำลังสองอยู่ในรูปแบบกำลังสองอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร ต่อไปยี่สิบห้าก็คือห้าคูณห้าหรือห้ากำลังสองนั่นเอง อ่าจับ เลขชี้กำลังเหมือนกันดึงเลขชี้กำลังไว้ด้านนอกนะคะอ่ามันอยู่ภายใต้กำลังสองแล้วเราก็จะได้ เราก็จะได้ตัวนี้เป็น หน้านั่นเอง ห้าก็จะเป็นตัวหลังก็ไปเขียนเลยค่ะ หน้าของเราคือ สองเอ็กซ์ หลังของเราคือห้าก็จะได้ สองเอ็กซ์ บวกห้าทั้งหมดกำลังสอง นี่คือกำลังสองสมบูรณ์นะคะกำลังสองสมบูรณ์ เนาะหลักๆเลยเราต้องท่องสูตรให้ได้นะลูกนะเราต้องท่องสูตรให้ได้ นะคะมันจะประหยัดเวลาขึ้นเยอะดีกว่าหนูไปกระจายคูณทีละตัว นะ อ่ะ ต่อไปเรื่องสุดท้ายในหัวข้อที่สี่ในการแยกตัวประกอบนั่นคือผลต่างกำลังสองคำว่าผลต่างผลต่างมันคือลบนะจำไว้เลยผลต่างมันคือลบมันจะอยู่ในรูปแบบของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองสามารถแยกเป็นสองวงเล็บนะคะได้หน้าลบหลังแล้วก็หน้าบวกหลัง เครื่องหมายต่างตัวหน้าต้องเป็นเลขเดียวกันนะตัวหน้าต้องเป็นเลขเดียวกันตัวหลังต้องเป็นเลขเดียวกันต่างกันที่เครื่องหมายจะเป็นลบวงเล็บหนึ่งและก็บวกวงเล็บหนึ่ง โอเคไหม ตัวอย่างซีกนี้นะคะจะอยู่ในรูปแบบของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเราต้องทำให้เป็นสองวงเล็บคือหน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังโอเคไหมคะ หน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังเราต้องจัด ตัวนี้นะคะ มันต้องได้คำตอบเป็นสองวงเล็บนะคะแยกตัวประกอบแล้วออกมาเป็นสองวงเล็บแบบนี้นะคะแกะรอยว่าหน้าคืออะไรหลังคืออะไร มาเทียบกับสูตรเลย หน้ากำลังสองอ่ะ x เนี่ยมันอยู่ภายใต้กำลังสองอยู่แล้วแสดงว่าตัวหน้ามันคือ x โอเคไหม หลังกำลังสองแต่ว่าหกสิบสี่มันยังไม่มีกำลังสองอยู่ข้างบนดังนั้นเรา ตัดสินไม่ได้ว่าหกสิบสี่มันคือหลังเราต้องจัดรูปก่อนหกสิบสี่นะคะหกสิบสี่คือ อะไรคูณกันเลยแปดคูณแปดได้หกสิบสี่ใช่ไหมหรือ แปดกำลังสองได้หกสิบสี่เอาละแปดมันอยู่ภายใต้กำลังสองแล้วเราก็ต้องบอกได้เลยว่าแปดนั้นคือหลัง อ่ะเอามาเขียนแยกเป็นสองเล็บเลยหน้าลบหลังหน้าคือ x หลังคือแปดใช่ไหมคะ หน้าลบหลังคูณอยู่กับหน้าบวกหลังนะคะ ก็จะเป็น x ลบแปดคูณอยู่กับ x บวกแปดอ่าง่ายไหม นะคะ อีกสักตัวหนึ่งอีกสักตัวหนึ่งอ่าเราต้องจัดรูปเป็นหน้ากำลังสองบวกด้วยบวกอีกแล้วหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองผลต่างนะคะจะมีแค่ลบอย่างเดียวโอเคไหมคำว่าผลต่างผลต่างกำลังสองคือลบอย่างเดียว หน้ากำลังสองลบด้วยหลังกำลังสองจะจัดได้เป็นสองวงเล็บคือหน้าลบหลังหรือคูณกูอยู่คูณอยู่กับหน้าบวกหลัง สลับกันก็ได้นะจะเป็นหน้าบวกหลังคูณอยู่กับหน้าลบหลังก็ได้เพราะว่าการคูณมีสมบัติสลับที่อยู่แล้วนะคะ ก็ค่อยๆแกะรอยนะคะว่าตัวไหนเป็นหน้าตัวไหนเป็นหลัง หน้ากำลังสอง x กำลังสองอ่าอยู่ในรูปแบบกำลังสองดังนั้นเราก็บอกได้เลยว่า x เนี่ยมันคือหน้านะคะหลังกำลังสอง หนึ่งร้อยสิบสี่มันยังไม่อยู่ในรูปแบบของกำลังสองเราต้องจัดรูปก่อนจากหนึ่งร้อยสิบสี่มันคือสิบสองยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยสิบสี่อ้าวอยู่ในรูปแบบของกำลังสองแล้วเราก็บอกได้เลยว่าสิบสองนั่นคือหลังอ่าหน้าคือ x หลังคือสิบสองหน้าลบหลังก็จะเป็น x ลบสิบสองคูณอยู่กับหน้าบวกหลังก็จะเป็น x บวกด้วยสิบสองเห็นไหมตัวหน้าเหมือนกันเลย x เหมือนกันตัวหลังก็เหมือนกันสิบสองเหมือนกันแต่เปลี่ยนกันที่เครื่องหมายนั่นเองนะคะนี่คือผลต่างกำลังสองนะคะคือสูตรหน้าทำกระจายเป็นสองวงเล็บแต่ถ้าเราเราทำย้อนกลับจากสองวงเล็บให้อยู่ในรูปแบบของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอ่าทำย้อนกลับทำยังไงนะคะแกะรอยเหมือนเดิมเลยจะเป็นนักสูตรโคนันแล้วนะคะก็คือตอนนี้อยู่ในรูปแบบตัวหน้ามันคือ x เหมือนกันเลยตัวหลังก็เจ็ดเหมือนกันเลยแต่เปลี่ยนที่เครื่องหมายบวกกับลบใช่ไหมครูบอกแล้วเนาะว่าวงเล็บบวกหรือวงเล็บลบจะอยู่สลับกันก็ได้เพราะว่าการคูณมีสมบัติสลับที่นะคะถ้าเป็นสองวงเล็บเนี้ยแล้วทำให้เป็นตรงเนี้ยง่ายเลยนะคะตอนนี้เราอยู่ในรูปแบบของหน้าบวกหลังคูณอยู่กับหน้าลบหลังแล้วเราต้องได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองไม่ต้องไปทำอะไรมาเลยค่ะ x บวกเจ็ดคูณอยู่กับ x ลบเจ็ดหน้าเนี่ยมันคือ x หลังเนี่ยมันคือเจ็ดดังนั้นจับมากำลังกำลังสองซะ x กำลังสองได้ x กำลังสองลบด้วยหลังกำลังสอง เจ็ดกำลังสองได้สี่สิบเก้านะคะตอบได้แล้วเห็นไหมสี่สิบเก้าจะเขียนกำลังสองก่อนก็ได้อ่ะเดี๋ยวครูเขียนกำลังสองไว้ให้ก่อนหลังกำลังสองหลังคือเจ็ดใช่ไหมก็จะเป็นเจ็ดกำลังสองอ่าคิดเลขเลย x กำลังสองลบเจ็ดกำลังสองก็คือสี่สิบเก้านะคะเป็นคำตอบสุดท้ายอ่าข้อสุดท้ายอ่าเหมือนเดิมอยู่ในรูปแบบตัวหน้าเหมือนกันเลย สามเอ็กซ์ ตัวหลังเหมือนกันเลยห้าเปลี่ยนกันที่เครื่องหมายนะคะบวกอันนึงลบอันนึงอ่ะเป็นผลต่างกำลังสองแน่นอนนะคะดังนั้นมันอยู่ในรูปแบบหน้าบวกหลังคูณอยู่กับหน้าลบหลังเราต้องได้หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองหน้ามันคือ สามเอ็กซ์ ใช่ไหม สามเอ็กซ์ กำลังสองอ่าลบด้วยหลังมันคือห้าจะดูวงเล็บไหนก็ได้นะดูวงเล็บหลังก็ได้นะคะแต่มันเป็นเลขตัวเดียวกันอยู่แล้วนะคะหลังมันคือห้าใช่ไหมจับห้ามากำลังสองซะนะคะอ่ายังคิดไม่เสร็จนะคะจับกำลังสองกระจายเข้าไปในวงเล็บสามกำลังสองได้เก้า x กำลังสองได้ x กำลังสองลบด้วยห้ากำลังสองได้ยี่สิบห้าดังนั้น สามเอ็กซ์ บวกห้าคูณอยู่กับ สามเอ็กซ์ ลบห้านะคะเราใช้ผลต่างกำลังสองแล้วได้ เก้า x กำลังสองลบยี่สิบห้านั่นเองจบแล้วทั้งสี่เรื่องในการแยกตัวประกอบนะคะหวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะ